สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ผลตรวจคราบเลือด เต้มงคลกิตติ์เผยผลตรวจคราบเลือดใกล้จุดพบร่างเตงโมนิดาออกแล้ว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เต้ มงคลกิตติ์ได้ลงพื้นที่ไปเจอกับกองคราบเลือดใกล้กับจุดพบร่างของแตงโม บริเวณเขื่อนกั้นน้ำติดกับกฟผ.บางกรวย พร้อมกับเผยถึงนิสัยของทนายกฤษณะ ที่ได้รับใบอนุญาตการเป็นทนายมาได้ 2 ปี และประสบการณ์ไม่มาก แต่เขาเป็นคนมีคุณธรรม รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีพรรคไทยศรีวิไลย์จึงเปิดโอกาสให้ช่วยงาน และย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 65 ที่เต้ มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ได้มีการโพสต์คลิปไปเจอคราบกองเลือดที่จุดพบร่างของแตงโม โดยฝากนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผบ.ตร.ตรวจคราบเลือดนี้หน่อย และได้แจ้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร สั่งอธิบดีกรมชลประทาน สั่งให้กั้นพื้นที่ไปชันสูตรกองเลือดนี้ก่อน ซึ่งได้มีการเก็บคราบเลือดไปตรวจ DNA แล้ว และล่าสุดผลการตรวจคราบเลือดออกมาแล้วคำตอบ 1 เป็นเลือด 2 ไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นเลือดปลาหรือเลือดมนุษย์ ก่อนหน้านี้ทางด้านสสเต้ ซึ่งได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมพรรคไทยศรีวิไลย์พร้อมได้เปิดตัวทีมทนายความและนักกฎหมาย 2 ชุด โดยชุดแรกติดตามคดีของแตงโม ซึ่งมีทนายกฤษณะ อดีตทนายของแม่แตงโมเป็นหัวหน้าคณะทำงาน และชุดที่ 2 รับเรื่องร้องเรียนของประชาชนที่เดือดร้อน จากเจ้าหน้าที่รัฐ หรือเรื่องที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ และสู้ไม่ได้ แต่เป็นฝ่ายที่ถูกต้อง ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ